บางคนนะคุณโยม อาจจะเหนื่อย อาจจะท้อ อาจจะอยากพัก แต่ก็พักไม่ได้ ท้อไม่ได้ เหนื่อยไม่ได้ เพราะว่าต้องดูแลลูก ดูแลครอบครัว ดูแลพ่อแม่ ดูแลคนที่มีพระคุณ หากว่าเราท้อ หากว่าเราขี้เกียจ หากว่าเราไม่ทำงาน คนเหล่านี้ต้องอดข้าวแน่ๆ ต้องลำบากแน่ๆ เราอาจจะลำบากก็จริง แต่เพื่อความสุขของพ่อ เพื่อความสุขของแม่ เพื่อความสุขของครอบครัว เราพักไม่ได้ เราท้อไม่ได้ บางคนนี่กำลังท้ออยู่ในขณะนี้ ค่าของก็แพง แต่ค่าแรงนั้นต่ำ ค่าแรงนั้นไม่ขึ้น แต่ก็ยังสู้ ยังอด ยังทน เพื่อครอบครัว เพื่อโยมพ่อ เพื่อโยมแม่ เพื่อญาติ เพื่อพี่น้อง เพื่อคนที่เรารัก เพราะฉะนั้นแล้วคุณโยม อาตมาเลยอยากให้เป็นกำลังใจให้นะ อยากจะเป็นกำลังใจให้ อยากจะให้โยมนั้นสู้และอดทนขยันประหยัดต่อไป สักวันโยมต้องสำเร็จในความหวังของโยมปรารถนาแน่นอน อาตมาขอเป็นกำลังใจให้นะ